สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆ คือเก่า มาพี่น้องมา พุ้นนะ โอ้ ได้นึ่งปลานะครับพี่น้อง กับนึ่งผัก ลวกผักนะครับผม มีต้มหน่อไม้ โอ้ หลากหลายพี่น้อง มื้อนี้ขอจัดเมนูนึ่งปลานะครับผม บ้านๆ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะครับพี่น้อง มากับติ๊บข้าวเหนียวใหญ่ๆ นะครับผม เบิ่งแจ่วพี่น้อง เป็นแจ่วไอ้บักพริก แล้วก็หอมแดงคั่วนะครับพี่น้อง ตำใส่เป็นสูตรน้ำปลาร้ามื้อนี้ครับผม ฝีมือท่าแม่เบิ่ง ลองเบิ่งแจ่วกัน คุยพร้อมแจ่วนะครับ <laughs> เบิ่งดู บวบน้อยหวานๆ ครับ เป็นปลาบู่เลยนี่พี่น้อง มาอีกแล้ว ผักอันนี้นะครับ อันนี้ ผักอีหุ่มนะแม่พี่น้อง แซ่บ บรรยากาศเช้าสายๆ มื้อนี้ครับ ปลาบู่เนื้อมันสิอ่อนๆ ครับ นี่ บ่ได้กินเหิงในยอดผักอีหุ่มนะครับ อันนี้ยอดบวบครับ อ่อนๆ แล้วนะนี่ผักอีหุ่มนี่ครับ เอาแต่ยอดอ่อนเพิ่น เบิ่งครับ เนื้อปลาบู่นาบ้านเฮา หอม ปลากระจองลวกครับ เนื้อสีขาวปลาบู่นี่ครับ แต่ก้างหลายเพราะเพิ่นนะพี่น้อง <laughs> สุดยอด อันนี้แบบเป็นดอก เป็นดอกเลยครับ มันสิหวานแบบเป็นดอก ผักคะอยู่ใต้เป็นครับ แนวแซ่บเด้ ผักคะลวกนะครับ กินกับแจ่วปลาร้านี่ ปะโถ พี่น้อง หัวกระดาษมันเลยนี่ครับ แซ่บแจ่วแม่ ครับ ฝีมือแม่ครับ มือกล้องกับน้องบีมนะครับผม น้องบีมอยู่เรียนมาเลยครับ มีลูกโดดอ่อนบ่ <laughs> เพิ่นนึ่งมานำกัน ผักแล้วครับ สุดยอดเลย นึ่งผักกับไอ้นึ่งปลาเนี่ยครับ สุดยอด ผมเลยบ่เห็นผักอันนี้ครับ ตอนแรก ชะอมลวก ข้าวคือทรงอยากติดมือพอดีบาดนี้ เข้ากันครับ ชะอมลวกนี่ครับ กับแจ่วปลาร้านี่ ติดมือแล้วบัดนี้ครับ ต้องกัดแบบนี้ครับ จั่งค่อยบ่ติดมือ เอาเบิ่ง อีกจะคำก่อนครับ โอ้ย คักคัก ครับ เหลือแต่หัวครับ <laughs> เมนูเพื่อสุขภาพเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ โอ้ กระดาษก็บ่ได้เอามาครับ เนาะ ขอบบุญขอบคุณนะครับผม พี่น้องทุกคนทุกกำลังใจ คลิปนี้ก็เอากับข้าวบ้านๆ นะครับผม มาฝากพี่ต่อน้องเนาะ ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม สู่ผู้สู่คนกดไลค์กดแชร์บ่าวแดงแหน่เด้อครับพี่น้อง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสน แบมือก็ให้ได้แก้วมณีโชตินะครับผม โทษให้ ก็จะได้มาผ่านนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ